สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักหลังเดือนกรกฎาคมค่ะ 16-31 กรกฎาคม 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะในปักนี้ หากเพื่อนๆท่านไหนไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เหตุการณ์ที่อ่านนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ รวมถึงพลังงานหน้าไพ่นี้ยังสามารถสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของคุณและฝั่งของเขาเป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของชาวพิจิกนะคะ ได้เป็นควีนถือถ้วย ควีนถือเหรียญ 10 เหรียญ 1 ดาบ อัศวินถือถ้วย เริ่มกันเลยนะคะ ชาวพิจิกคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่ตัวของคุณเนี่ยจะ ได้นั่งคิดทบทวนเนาะ ความรักความสัมพันธ์ที่มองนะคะว่ามันมีความวิตกกังวลใจ ความรักความสัมพันธ์ที่ เรามีให้มากๆเลยนะ ไพ่ถ้วยนะคะ ความรักความรู้สึก การใช้เซนส์นะคะ ตามอารมณ์ ตามความต้องการ ตามความ รักความชอบของเราที่เรามีมากมาย แต่เราพยายามเก็บมันเอาไว้ในใจ ราชินีถือถ้วย อยากรัก อยากดูแล คนคนนี้จะเป็นคนที่ มีความอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่ ดูแลเอาใจใส่คนรักนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในขณะเดียวกัน เขาเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ ราชินีคนนี้เป็นคนที่ มีความกังวลใจอยู่เสมอ บางคนนะคะ เป็นช่วงเวลาค่ะที่เราอะค่ะ ย้ำคิดย้ำทำเนาะ อาจจะคิดมาก คิดเยอะ คิดวนเวียนเรื่องเดิมๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของ การเงินนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในบางคนเองมีพลังงานของควีนถือเหรียญ หมอมองนะคะว่าคุณเองอาจจะกำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีธาตุดินเนาะมีไพ่10เหรียญมาด้วย ชาวกันย์พฤษภมังกรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของความแตกต่างในด้านของฐานะทางการเงินสังคมนะคะสถานะทางสังคม หรือเราเองอะค่ะอาจจะเจอคู่รักที่มีความต้องการหรือโฟกัสไปเรื่องของการเงินเรื่องของการสร้าง safe zone เรื่องของการสร้างความปลอดภัยในด้านของการเงินหรือในด้านของชีวิตของเขานะคะ มากไปสักหน่อยก็เลยทำให้เราอะค่ะอยู่ใน ห้วงเวลาของความคิดวิตกกังวลใจในความสัมพันธ์10เหรียญมาบอกนะคะว่า ตัวของคุณค่ะอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือคุณเองเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ หากไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะไพ่10เหรียญสื่อถึงว่าตอนนี้นะคะตัวของคุณเนี่ยคิดเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ เรื่องของการที่เราจะ สร้าง ความมั่นคงความมั่งคั่งความรุ่งเรือง ให้กับครอบครัวของเราซึ่งถามว่าเราทำได้ไหมหมอมองนะคะว่าเราสามารถที่จะทำได้นะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือค่าใช้จ่ายนะคะในชีวิตประจำวันอ่ะมันโอเคนะคะแต่เรายังคงมีความวิตกกังวลใจอยู่นะคะเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะแล้วด้วยความที่เราอะค่ะเป็นคนที่ มีความ มีจิตใจดีอะเราเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี แล้วเราเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนรักมากๆเลยนะคะถ้าเรารักใครเราจะเป็นคนที่ทุ่มเทสุดตัวละหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ทำเลยนะคะชาวพิจิกเป็นอย่างนั้นAce of Swords นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหมอมองนะคะว่าด้วยหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้เราอะค่ะมีความวิตกกังวลใจนะคะในปักนี้ตัวของคุณเองนะคะอาจจะต้องการที่จะตัดอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง อัศวินถือถ้วยนะคะการจบการตัดนะคะเป็นการตัดใจเดินออกมา จากความรักความสัมพันธ์ แล้ว เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อีกกรณีนะคะหมอมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้หายไปไหน มันเป็นเรื่องของพ่อแง่แม่งอน งอนกันนะคะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีบางคนเป็นรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์นะคะคุยกันทางออนไลน์มีการเริ่มต้นสื่อสารกันใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอีกกรณีนะคะมองว่าชาวพิจิกบางคนนะคะตอนนี้หากไม่ได้ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มงานใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์เนาะ การสื่อสารทางออนไลน์เป็นหลักเลยนะคะไพ่ดาบคือออนไลน์นะคะ อัศวินถือถ้วยเดินออกไป นะคะ มันเป็นเหมือนพ่อแง่แม่งอนน่ะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าต่างคนต่างนิ่งอ่ะเห็นไหม ต่างคนต่างนิ่งแล้วก็ เดินออกไปแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยู่ดีอ่ะ เขาเองอาจจะรู้สึกว่าเราอ่านยากก็ได้นะควีนถือถ้วยนะคะเก็บความรู้สึกเก่งนะคะไม่ค่อยแสดงออกแต่ เป็นคนที่คิดย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองคุยคนเดียวนะคะประมาณนั้นในบางคู่บางคนนะคะ คุณเองอาจจะอยู่กับชาวลัคนาราศีธาตุน้ำเดียวกันกับคุณด้วยนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นที่ชาวพิจิกกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่นะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยเขารู้สึกยังไงคะ แฮงแมนคุณเองอาจจะดีอยู่กับชาวลัคนาราศีมีนได้ด้วยนะคะเขาเองอาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ผู้อื่นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นนักวิชาการค่ะ มีไพ่9เหรียญเข้ามา The Lovers บางคนอาจจะกำลังดีอยู่กับชาวลัคนาราศีเมถุนได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนคุยเก่งเป็นคนพูดเก่งเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามนะคะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะแล้วก็เป็นคนชอบเรียนรู้ คนนั้นของคุณนะคะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกแขวนไว้อยู่บนต้นไม้นี้เห็นไหม The Hangman นะคะ เป็นสภาวะของการถูกแขวน ตัวของเขาเองถูกแขวนอยู่บนต้นไม้หรือความสัมพันธ์ของเขามันถูกแขวนเอาไว้นะคะ เขาเนี่ยมีความรัก ความชอบให้กับคนคนนั้นของเขามากนะ The Lovers ในขณะเดียวกันมันมีทางเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไพ่ใบนี้ สื่อถึงว่าความรักที่ต้องระวังถ้ารักไม่ระวังก็จะทำให้เจ็บตัวได้เจ็บใจได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงว่า คนคนนั้นของคุณนะคะเขามีความรักและชอบให้กับคู่รักของเขามากๆเลยนะคะ ในขณะเดียวกันตอนนี้เขาเองอาจจะมีทางเลือกอยู่ด้วยก็ได้นะคะอาจจะมีตัวเลือกด้วยเช่นเดียวกันหมอมองนะคะว่าอดีตที่ผ่านมาเขาน่าจะไปสู้อะไรมาเยอะนะคะสี่ดาบ อาจจะพยายามมากในความสัมพันธ์ปรับเนื้อปรับตัวปรับจูนกันนะคะด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงด้วยในบางคู่บางคนคุณเจออยู่กับคนที่ เจ้าเสน่ห์ล่ะ เขาเองนะคะเป็นคนชอบบริหารเสน่ห์เป็นคนที่ ใครๆก็อยากเข้าหาด้วยความเป็นมิตรนะคะเป็นคน friendly นะคะมันก็เลยทำให้ คนอื่นๆนะคะเข้าหาเขา ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วถามว่าตัวของเขาคุยไหมก็คุยนะคะแต่ด้วยความ friendly มากเกินไปก็เลยทำให้ตัวของเราอะค่ะมีความวิตกกังวลใจก็ได้นะควีนถือถ้วยแต่เราพยายามเก็บรายละเอียดหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะไม่แสดงออกมาก สี่ดาบ เขาเหนื่อยนะคะ เขารู้สึกเหนื่อย เขาเองเขามองว่าเขาพยายามมากพอแล้ว แล้วเขาอยากที่จะพัก แล้วก็หันเหความสนใจนะคะ ไปกับการใช้ชีวิตของตัวเอง เห็นไหม ไพ่เก้าเหรียญสื่อถึงว่าตอนนี้ตัวของเขาค่ะสามารถที่จะหาความสุขกับการได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนๆของเขา อยู่กับสังคมของเขา อยู่กับครอบครัวของเขา อยู่กับกิจกรรมที่เขาชื่นชอบ อยู่กับงานอดิเรกที่เขาชอบ เขาเองอาจจะกำลังนั่งดู Netflix อยู่ก็ได้นะคะ หรือเขาเองอาจจะกำลังออกกำลังกายนะคะ work from home อยู่ก็ได้ คือมันช่วงเวลาค่ะที่ตัวของเขาหันมาใส่ใจ ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ หันมาใส่ใจแต่งตัวสวยงามนะคะ เป็นช่วงที่บริหารเสน่ห์แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่เก้าเหรียญยังสื่อถึงว่าเขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต โปรไฟล์ดีนะคะ สถานะทางบ้านก็โอเค หาเงินได้ใช้เงินได้นะคะ ไม่ขาดเงินนะ ควีนถือไม้เท้ามาบอกว่าตอนนี้ตัวของเขาค่ะโฟกัสไปกับเรื่องของอนาคต ถ้าเขานิ่งไปไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดหรืออะไร หรือว่าเขาจะตัดเราไม่นะคะ เขายังมองว่า เขาเหนื่อยมากและเขาอยากจะพัก ควีนถือไม้เท้ามองไปข้างหน้าค่ะ มองไปเพื่อคิดอะไรบางอย่าง การสานต่อสิ่งที่เขาเคยคิด ไม้เท้าคือการทำงาน การอยากจะหาอะไรทำ หาอะไรใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตของเขา ให้ชีวิตของเขามีความเจริญรุ่งเรือง บางคนอาจจะกำลังไป take course สั้นๆนะคะ กำลังเรียนอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ หรือกำลังที่จะหาโปรเจกต์งานเสริมอาชีพเสริมทำก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ The Hangman นะคะ ยังคงพยายามที่อยากที่จะหาทางแก้ไขกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหนื่อย เขาไม่ได้อยากที่จะถอดใจ และไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าเขาก็ดูชิลๆอยู่เหมือนกัน ที่เรามาดูกันค่ะว่าแล้วในฝั่งของคุณล่ะคะ ชาวพิจิกคิดอะไรอยู่คะ คุณได้เป็นไพ่เดทนะคะ คุณเองอาจจะกำลังดีอยู่กับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยกันเองด้วยนะคะ ในบางคู่บางคน 5ไม้เท้าค่ะ 8ไม้เท้า คิงถือไม้เท้า 7ไม้เท้า ไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะนะคะ ในฝั่งของคุณ หมอมองนะคะว่าตัวของคุณเองนะคะ คุณมองว่ามันจบไปแล้วอะความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันควรที่จะต้องเปลี่ยนน่ะ และฉันก็คงที่จะไม่อยากที่จะรับจุดนี้นะคะ ไม่อยากที่จะมานั่งคิดเยอะคิดวนไปวนมาคิดเองนะคะเองในบางคนเองนะคะ แล้วยังไงต่อเดทนะคะ มีความขัดแย้งคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่ต้องปรับตัว มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นทำไมเราถึงมีแต่เรื่องที่ต้องทะเลาะกัน เห็นไหมคะ 5ไม้เท้า แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าเขามีกำแพง นะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาพยายามปิดกั้นตัวเราและทำให้เราเข้าไม่ถึงเขา หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ที่ยกกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองแล้วในตอนนี้นะคะ หากคุณเหนื่อยมาก คุณเองมองว่า โอเค ฉันต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง มากับคิงถือไม้เท้าไพ่คู่ขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะ เราเองก็พยายามมองหาอะไรใหม่ๆทำด้วยเช่นเดียวกัน หากความรักความสัมพันธ์มีแต่ความยุ่งเหยิงนะคะ ความคิดเยอะแยะนะคะ เรื่องไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงการทะเลาะกัน ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆไพ่ใบนี้สื่อถึงความคิดที่เราคิดและยุ่งเหยิงเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเราพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจค่ะไปในเรื่องของการทำงานนะคะ การหาอะไรทำอื่นๆ การคิดอยากจะทำงานเสริมเช่นเดียวกันกับเขา นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้ายังสื่อถึงว่าตอนนี้นะคะ บางคู่บางคนเองชาวพิจิกบางคนถูกบล็อกทาง โซเชียลมีเดียนะ ถูกบล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะ Line Facebook Instagram Messenger Twitter บล็อกหมดเลยนะคะ บล็อกการติดต่อบล็อก Story Line Story IG นะคะ แต่เราอยากคุย ถ้าเราไปบล็อกเขาแต่เราอยากคุยเราก็อยากส่งข้อความมองนะคะว่าตัวของคุณเองอะ่ะเหมือนคุณพยายามที่จะจบความสัมพันธ์นี้แต่คุณจบไม่ได้ ทุกๆครั้งที่คุณบล็อกคุณก็อยากติดต่อแต่คุณก็ปลดบล็อกแล้วก็ติดต่อเขากลับไปในบางคู่บางคน หรือถ้าหากว่าเขาบล็อกคุณนะคะเขาก็ปลดบล็อกและทำให้คุณนะคะได้สื่อสารกับเขาอยู่เสมอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้ไปไปมาๆนะ มันยังคุยกันอยู่ในบางคู่บางคน แต่ว่ามันเป็นเหมือนกันที่แบบอยากจะตัดอยากจะเอาชนะน่ะเหมือนอยากจะตัดแต่ตัดไม่ได้อ่ะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยกันทั้งสองฝ่ายอ่ะ รู้สึกอย่างนั้นอ่ะ เหมือนต่างคนก็ต่างรักกันอยู่นะ แต่ พยายามที่จะเอาชนะกันนะคะหมอรู้สึกอย่างนั้น มันเป็นการแบบที่เราแบบพยายามที่จะเอาชนะซึ่งกันและกัน ไพ่ไม้เท้ามาเยอะนะคะพิจิกบางคนตอนนี้นะคะ หากทำงานอยู่กำลัง ต้องเผชิญกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะเป็นมีอุปสรรคเยอะนะ หรือว่าจะมีความขัดแย้งภายในทีมภายในบริษัทภายในแผนกของคุณนะคะ แต่ถามว่าคุณสู้ได้ไหมคุณสู้นะคะ คุณเป็นคิงถือไม้เท้า คุณไม่ได้ย่อท้อแล้วคุณก็มีความสามารถที่จะแก้ไข ปัญหาเหล่านี้นะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นของคุณนะคะ หากเขาสามารถ ฝากบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เขาอยากฝากอะไรบอกคุณบ้างคะ ขอข้อความจากคนรักของคุณด้วยค่ะ เพิ่มเติมนะคะ บางคนเองอาจจะกำลังอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ไพ่ไม้เท้ามาเยอะ โอเค The High Priestess คุณบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะเนาะ บางคนเองคุยกันอยู่เหมือนจะเป็นแฟนกัน ทำทุกอย่างเหมือนเป็นแฟนกันแต่ไม่มีสถานะ พอถามถึงสถานะก็ไม่มีคำตอบนะคะ บางคนเป็นความรักลับๆนะคะ คุยกันรู้อยู่แค่2คน Love Affair Secret Love นะคะ เป็นรักที่ไม่อยากจะบอกใคร หรือบอกใครไม่ได้ก็ได้นะคะ คุณเองอาจจะดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคน คนที่ลึกลับ ซับซ้อนพอๆกันกับเรานะคะ แต่มีเสน่ห์ น่าค้นหานะคะ คุณเองคุณอยากจะบอกเขานะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มี5ไม้เท้ามาใบที่2นะคะ มันมีเรื่องที่ไม่ลงตัว แต่คุณ ก็รู้ใจตัวเองนะคุณอยากจะบอกว่าคุณรักเขานะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมาก เด็กถือถ้วย แต่ถ้าห่างกันมาทุกๆครั้งมันทำให้คุณอะ รู้ใจตัวเอง นะคะว่า เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณมี5ไม้เท้าเขาก็มี5ไม้เท้าเขาเองเขาก็มองว่ามันมีแต่เรื่องอะไรที่ไม่ลงรอยกันนะคะ ต่างคนต่างต้องการเอาชนะซึ่งกันและกันเห็นไหมคะดึงชักกระเยาะกันอยู่เนี่ยนะคะไม่ยอมกันนะคะ เขาอยากจะฝากบอกนะคะว่าเขาเองอ่ะไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ทุกๆครั้งที่ เขาเดินออกมาหรือเขาหายไป มี เรื่องอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เขาอะค่ะรู้สึกคิดถึงเรา นะคะเขามองว่าคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุด หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขายังไปไหนไม่ได้นะคะหรือยังไม่ยอมจบความสัมพันธ์นี้มันเป็นเพราะว่า ความอบอ้อมอารี การดูแล take care จากคุณนะคะ การที่คุณคอยอยู่ตรงนั้นในวันที่เขาไม่มีใครการที่คุณคอยดูแลเอาใจใส่เขาในวันที่เขาเหงา การที่คุณมีความจริงใจและมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาในทุกๆครั้งหรือทุกๆเวลา ที่อยู่ด้วยกัน นะคะ เขามองว่าคุณคือ The Empress คนนี้นะคะคนที่ใจดีคนที่มีความอบอ้อมอารีแล้วก็พร้อมจะเป็นผู้ให้ดูแลคนที่ เขารักอะค่ะ เขารู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารัก และมีความรู้สึกให้กับคุณมากแค่ไหนแต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรได้นะคะ ปลาที่โผล่มาจากถ้วยมันคือความรู้สึกจากก้นลึกของหัวใจของเขา ทุกๆครั้งที่ห่างกันออกไปมันทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณนึกถึงคุณอยู่เสมอและรู้ว่าเขาต้องการคุณมากแค่ไหน แม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งนะคะแม้ว่ามันจะมีความลังเลใจ สองเหรียญยังสื่อถึงความรู้สึกไม่มั่นใจการลังเลการปรับตัวการ balance การสร้างสมดุล ตัวของเขาเอง บอกว่าเขาไม่มั่นใจแต่เขาก็ตัดเราไม่ได้นะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีตุลได้ด้วยนะคะในบางคู่บางคน อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการผู้อื่นนะคะ Customer Service ประชาสัมพันธ์พนักงานโรงแรมพนักงานต้อนรับ แอร์สจ๊วต ทำงานเกี่ยวข้องกับเด็กคนชราสตรีอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลเป็นเนอร์เซอรี่นะคะ คนที่ชอบดูแลคนอื่นๆนะคะ ที่เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำจะเป็นยังไงคะปักนี้ The Fool บางคนอาจจะกำลังดีอยู่กับชาวลัคนาราศีกุมได้ด้วยนะคะ7ไม้เท้า8เหรียญ7ถ้วย เด็กถือไม้เท้า มองนะคะว่าในปักนี้นะคะ หากใครที่กำลังถูกบล็อกอยู่นะคะหรือคุณไปบล็อกเขามันเป็นเหตุผลเพราะความต้องการอิสระ ต้องการเวลาและอิสระในความสัมพันธ์การออกไปเรียนรู้โลกการโฟกัสไปกับเรื่องของการงานการออกไปเจอเพื่อนๆการออกไปให้โอกาสตัวเองค่ะได้เรียนรู้และศึกษาคนอื่นๆที่จะเข้ามา ให้โอกาสตัวเองค่ะ ได้เรียนรู้คนที่จะเข้ามาพูดมาคุยนะคะไพ่ของตัวเลือกเนาะเราอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะได้ใช้ชีวิตของตัวเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ ไปเจออะไรใหม่ๆเจ็ดไม้เท้านะคะ ถ้าคุณถูกบล็อกนะคะมันจะเป็นช่วงเวลาค่ะที่จะมีคนเข้ามา พูดมาคุยนะคะ และเราจะได้เรียนรู้คนใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณไปบล็อกเขา มันจะเป็นเพราะว่าตัวของคุณค่ะต้องการอิสระแล้วก็ต้องการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้คนอื่นๆนะคะ มันมีเจ็ดไม้เท้ามันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะมันยังมีอะไรที่ต้องฝ่าฟันบางคนอาจจะกำลังคิดเยอะอยู่ด้วยนะคะตอนนี้เนาะแม้ว่าจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยแต่ตัวของเราอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะจินตนาการแล้วก็คิดเยอะคิดจนฟุ้งซ่านเลยไพ่ใบนี้นะคะสามารถฟุ้งซ่านได้เลยทีเดียว เด็กถือไม้เท้าค่ะ เราพยายามมองออกไปเพื่อหาความหวังใหม่ๆให้กับตัวเองมองนะคะว่าในปักนี้ ถ้าทั้งคู่นิ่งกันไปบล็อกกันนะคะไพ่เจ็ดไม้เท้ามาเยอะถ้าทั้งคู่นิ่งกันไป มันจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่คุณทั้งคู่เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้หรือศึกษาคนอื่นๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าคุณทั้งคู่ถอดใจจากกันหรือยังจะไปด้วยกันไหมหมอมองนะคะว่าความรักความสัมพันธ์มันยังคงอยู่แต่มันถูกแขวนเอาไว้เหมือนไพ่แฮงแมนนะคะ มันยังเป็นช่วงของการ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกัน ต่อไปนะคะความสัมพันธ์นี้ถูกแขวนเอาไว้นะคะ เรามาถาม Oracle กันดีกว่าค่ะว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรชาวพิจิกคะ Joy and delight, open your heart to joy, unknown territory, you are exactly where you need to be และ Desert Passage, trust there's a divine plan. Oracle อยากแนะนำนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรหรือคุณยังไม่รู้ทิศทางของการที่เราจะต้องทำตัวแบบไหนหรือต้อง take action ยังไงในความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณนะคะจงรู้ไว้ว่า คุณเนี่ย สามารถที่จะพาตัวเองค่ะไปอยู่ในสถานที่ที่คุณต้องการที่จะอยู่หรือสิ่งที่คุณต้องการที่จะเป็นนะคะคุณเองคุณสามารถที่จะเลือกได้ขอเพียงแค่คุณเชื่อนะคะว่ามันมีทางออกนะคะและเมื่อคุณเปิดใจ ด้วยความสุข เปิดใจที่จะยอมรับมันเปิดใจที่จะพาตัวเองค่ะเข้าไปอยู่ในจุดๆนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะทีนี้เรามาถาม Lovers กันค่ะว่า Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรชาวพิจิกคะ เลือกไพ่ใบนี้นะคะ Secret Admirer. Someone has deeper feelings for you than they are letting on. ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่า มีคนที่ แอบรักเราอยู่ แอบชอบเราอยู่หรือมีความรู้สึกดีให้กับเรานะคะ มีบางคนนะคะที่เขามีความรู้สึก อันท่วมท้นนะคะความรู้สึกอันมากมายให้กับคุณมากกว่าที่เขาอะค่ะจะสามารถปล่อยมันออกไป อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณก็ได้นะคะที่เขายังไม่สามารถที่จะ ตัดคุณออกจากความรู้สึกได้นะคะเขายังมีความรู้สึกให้กับคุณมากๆมันอยู่ในส่วนลึกของหัวใจนะคะที่ยากที่จะตัดออกไป ถามใจตัวเองนะคะว่าคุณต้องการเขาไหม คุณต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม ถ้าคุณต้องการ เปิดใจค่ะ และพาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้น แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ คุณสามารถที่จะพาตัวเองออกไปและไปเจอคนใหม่ๆ และให้โอกาสคนใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีเข้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะสำหรับคลิปคนโสดนะคะ แม่หมอทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นคลิปคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ สามารถคลิกที่หน้าจอด้านบนได้เลยนะคะ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างแม่หมอแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไว้เจอกันปักหน้า ขอให้คุณเจอคนที่รักและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ